เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะต้องสนใจในเรื่องของคอสติกที่กำลังดำเนินการอยู่แน่ๆ และตอนนี้มาถึง audio ที่ 3 แล้ว ก็คือน่าจะได้เบาะแสครบถ้วน จากนั้นก็รอวันที่ 2 มีนาคมครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน map King Canyon ไม่รอช้า เราไปต่อกันจุดที่ 3 ที่สามารถไปฟัง audio คอสติกได้เลย นั่นคืออยู่เหนือ Water Treatment ขึ้นมา ตรงที่ผมวงเอาไว้ นั่นแหละครับ ตรงจุดนั้น เราไปฟังกันดีกว่าว่าคอสติกพูดอะไรบ้าง
The water treatment facility will not purify this toxic spill. If I could convince them that I could handle it, well,
First fatality.
that would open some real possibilities.
Let the games begin. Round one. You're gonna have to remind me to make the next
ผมคิดว่ามัน น่าจะต้องมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆ ถ้าแปลฉบับที่ผมแปลนะ มันจะประมาณว่าที่ Water Treatment ไม่สามารถชำระล้างสารพิษที่รั่วไหลออกมาได้ ถ้าหากตัวฉันสามารถโน้มน้าวพวกเขาได้ ว่าฉันเนี่ยสามารถที่จะกำจัดพิษตรงนั้นได้ ดีละ นั่นน่าจะเป็นการเปิดโอกาสอย่างแท้จริง คำว่าเปิดโอกาสอย่างแท้จริง ถ้าเราอ่านแค่ dialogue ที่ 3 ก็จะงงๆหน่อย เดี๋ยวผมจะแปลทั้ง3 audio ให้ฟัง และผมคิดว่าเราน่าจะประติดประต่อเนื้อเรื่องกันได้แล้ว ถุงแก๊สระเบิดและเชื้อเพลิง ได้ผสมรวมกันเพื่อสร้างเป็นสารพิษจำนวนมหาศาล ถ้าหากฉันมีวิธีปรับแต่งมันแล้วก็ ฉันว่าฉันเนี่ยสามารถทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่สุดยอดมากแน่ๆ ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดในการทดสอบนะ ก็คือการทดสอบหรือทดลองกับมนุษย์ แล้วมันก็โคตรโชคดีเลยว่ะ เพราะที่นี่แม่งมีให้ใช้สอยอยู่เพียบเลย ที่ Water Treatment แห่งนี้ไม่สามารถชำระล้างสารพิษที่รั่วไหลออกมาได้ ดีละ ดีละ เยี่ยมเลย ถ้าหากฉันเนี่ยสามารถที่จะโน้มน้าวพวกเขาได้ ว่าฉันสามารถกำจัดสารพิษเหล่านั้นได้แล้วก็ นั่นน่าจะเป็นการเปิดทางให้ฉันสามารถทำการทดลองที่ฉันอยากทำได้อย่างสมใจเลยทีเดียว <laughs> ก็ น่าจะประมาณนี้นะทุกคน ถ้าหากที่ผมแปลมันถูกต้อง แสดงว่าคอสติกไม่ได้มาดีแน่ๆ เพราะว่าเขาอาจจะเปลี่ยน Water Treatment เป็นสถานที่ทดลองของเขา และมีความเป็นไปได้สูงทางทฤษฎี เนื่องจากภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ คือภาพที่จะมีการ management ก็คืออยู่ภายใต้การจัดการใหม่ ซึ่งมันคือบริเวณรอบของ Water Treatment ทั้งหมด เอาแล้วไงครับ การทดลองบ้าๆของคอสติกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ผมเนี่ยอยากให้ถึงวันที่ 2 เร็วๆแล้ว อยากรู้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะดำเนินไปทางไหนต่อ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง อันนี้น่าจะเป็น dialogue ตัวสุดท้ายที่เป็นจิ๊กซอว์ส่วนวันที่ 2 ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นแบบไหน แต่คิดว่าน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใน Water Treatment แน่ๆ Easter egg ก้อนใหญ่ รอพวกเราอยู่ ยังไงถ้าเกิดไม่อยากพลาดและไม่มีเวลาไปดูด้วยตาของตัวเอง ตัวผมขออาสาเป็นตาให้เพื่อนๆครับ ผมไม่ได้หมายถึงว่าจะควักลูกตาออกให้เพื่อนนะ หมายถึงว่าผมจะทำคลิปออกมาให้ดูกัน และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด sub และกดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันดีครับ YouTube ตอนนี้มันลดการมองเห็นของพวกเรา ยังไงผมรบกวนด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ